สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ มาเน่ส่อแววลาหงส์แน่ หลังแฟนบอลเซเนกัลอยากให้ย้ายหนี เรียกได้ว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำกับกระแสข่าวนี้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อทางซาดิโอมาเน่ปีกผิวสีจอมพลิ้วไหวของลิเวอร์พูลดับเบิลแชมป์บอลถ้วยฤดูกาล 2021-2022 ส่อแววที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ค่อนข้างแน่นอนแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ได้ออกมาสัมภาษณ์ในระหว่างเก็บตัวกับทีมชาติเซเนกัลว่ามีแฟนบอลเซเนกัลเป็นจำนวนมากถึง 60-70% ต้องการที่จะให้เขาย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลและตนเองนั้นก็พร้อมที่จะสนองความต้องการของแฟนบอลในประเทศเขาด้วยเช่นกัน โดยทางมาเน่นั้นตกเป็นข่าวลือหนาหูอย่างหนักในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการที่เจ้าตัวนั้นอยากจะโบกมืออำลายอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์หลังจากที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานถึง 6 ฤดูกาลเต็ม เพื่อออกไปหาประสบการณ์ความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพการค้าแข้งของตน โดยสื่อคาดหมายกันว่าปลายทางของมาเน่นั้นน่าจะเป็นที่บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่หมายปองในตัวมาเน่มาสักพักแล้ว และเพื่อไปแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าจอมสังหารประตูที่แสดงความเจตจำนงว่าต้องการย้ายออกจากถิ่นอาริอันอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย และยิ่งเป็นการเพิ่มความชัดเจนเกี่ยวกับข่าวนี้ขึ้นไปอีก เมื่อทางมาเน่ในวัย 30 ปี ได้ออกมาแถลงผ่านสื่อในช่วงที่เก็บตัวกับทีมชาติเซเนกัลก็ได้ประกาศจุดยืนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองว่า ผมเคารพในแฟนบอลและทีมลิเวอร์พูลนะ แต่ก็มีแฟนบอลชาวเซเนกัลจำนวน 60-70% อยากให้ผมย้ายออกจากลิเวอร์พูลโอเค ผมจะทำตามที่พวกเขาต้องการ เราจะได้รู้กันเร็วๆนี้แหละโดยในสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้ของทางมาเน่ นอกจากบาเยิร์นมิวนิกที่จะเป็นตัวเต็งได้ตัวไปครอบครองแล้วนั้น ก็ยังมีอีก 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปที่ได้ให้ความสนใจมาเน่ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือแอตเลติโกมาดริดยอดทีมชั้นนำจากศึกลาลิกาสเปน และปารีสแซงต์แชร์กแมงมหาเศรษฐีแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส ขณะที่ทางลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยมาเน่โดยต้องการค่าตัวราว 42.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,827 ล้านบาทแต่ทั้งบาเยิร์น แอตเลติโกมาดริด และเปแอสเชพร้อมจะจ่ายให้ไม่เกิน 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,075 ล้านบาท เนื่องจากมองว่านักเตะเหลือสัญญาอยู่กับทางหงส์แดงอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ในขณะเดียวกันเดียเลติกได้รายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันจะได้รับส่วนแบ่งประมาณ 15-20% จากกำไรที่ลิเวอร์พูลได้ในการขายมาเน่ โดยถ้าหงแดงปล่อยที่ 42.5 ล้านปอนด์ทางนักบุญก็จะได้ราว 1.75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 75.25 ล้านบาท ทั้งนี้ซาดิโอมาเน่ได้ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,462 ล้านบาท ก่อนที่จะทำประตูให้กับหงส์แดงไปทั้งสิ้น 120 ประตู และอีก 48 แอสซิสต์ในการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมดเป็นจำนวน 269 เกมรวมทุกรายการ สวยสดงดงาม เตียโก้คว้ารางวัลลูกยิงแห่งปีของ UCL ลูกยิงไกลของเตียโก้คันทาร่าในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะ FC ปอร์โตได้ในรอบแบ่งกลุ่ม ได้รับการโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูล สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าได้มีการประกาศรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยผลโหวตจากแฟนบอล ซึ่งผลปรากฏว่าประตูของมิดฟิลด์จอมทัพหงส์แดงที่ยิงทีมจากแชมป์ลีกโปรตุเกสในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาถูกโหวตให้เข้ามาเป็นอันดับที่ 1 ประตูของเตียโก้เกิดขึ้นจากจังหวะฟรีคิกที่เปิดเข้าไปของอเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนแล้วโดนทางฝั่งผู้เล่นของปอร์โต้มงสกัดออกมาตอนที่เพลย์เมเกอร์ชาวสเปนจะวิ่งมาตะบันซัดฮาล์ฟวอลเล่จากระยะไกลบอลติดเฉือนๆพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามเกินคำบรรยายส่วนลูกยิงอันดับ 2 ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นฤดูกาล 2021-2022 ตกเป็นของลีโอเนลเมสซี่ที่เกิดขึ้นตอนลงสนามให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบแบ่งกลุ่มและอันดับที่ 3 มาจากอเล็กซ์ เตลลิสฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่พบกับบียาร์เรอัลในรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกัน หงส์สะดุ้งเรือจ้องกระชากซาร่าหากเจ้าตัวไม่ต่อสัญญาเดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังของประเทศอังกฤษตีข่าวเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างความฮือฮาด้วยการกำลังพิจารณาคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในซีซั่นหน้าหากสุดท้ายแล้วนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับทางหงส์แดง สำหรับซาร่าในวัย 29 ปี ที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2021-2022 ด้วยจำนวน 23 ประตูกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้าท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกหากสุดท้ายแล้วไม่สามารถตกลงเงื่อนไขในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลได้ซึ่งรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีได้ระบุว่าทีมในพรีเมียร์ลีกที่สนใจซาร่าก็คือคู่แข่งตัวฉกาจของหงส์แดงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองขณะที่ตัวแทนของซาร่าก็ได้แจ้งให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้รู้ถึงความต้องการของนักเตะที่อยากจะอยู่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้รายงานยังได้ระบุเพิ่มเติมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งเป้าที่จะคว้าตัวซาร่ามาร่วมทีมแบบฟรีๆและยินดีที่จะประเคนค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่เจ้าตัวกำลังเรียกร้องจากทางลิเวอร์พูลอยู่ในขณะนี้อีกด้วยและไม่ได้สนใจเรื่องอายุของซาร่าที่ใกล้จะอายุ 30 ปีแต่อย่างใดเนื่องจากมองเรื่องฝีเท้าเป็นหลักอยู่แล้ว สื่อแดนกระทิงเผย หงส์ยังหวังเซ็นเดมเบเล่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เอลนาซิองนาวสื่อชื่อดังของประเทศสเปน ได้รายงานว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด เป็นหนึ่งในสี่สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ยังคงให้ความสนใจในตัวของอุสมาน เดมเบเล่ปีกของบาร์เซโลนาในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงตกเป็นข่าวกับดาวเตะชาวฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขากำลังจะสูญเสียซาดิโอ มาเน่ไปในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวเพิ่งออกมาประกาศยืนยันว่าจะขอโบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่แน่นอนแล้ว ดังนั้นเจอเก้นคล็อปป์กุนซือของเดอะเรดแมชชีนจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาแนวรุกริมเส้นคนใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่การจากไปของสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลและเดมเบเล่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาให้ความสนใจ ในขณะที่ทางเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมบาร์เซโลนาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ นอกจากทางลิเวอร์พูลแล้วนั้น เอลนาซิองนาก็ยังได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ยังมีอีก 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ได้ให้ความสนใจในตัวของเดมเบเล่ด้วยเช่นกัน อาทิเช่น สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมง และเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่พร้อมจะเซ็นสัญญากับอดีตแข้งของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะมีเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆ แต่ทางบาร์เซโลนาก็ยังคงหวังว่าทางเดมเบเล่จะเปลี่ยนใจจรดปากกาต่อสัญญากับทีมต่อไป ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะริเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ